Secret ไม่ อะไรอะ
เฮ้ย
แมวอะ มีหูแมวอะ
มีหู กำลังเหมือนมันจะแหลม
หุยแมว
มันบอกเฮ้ย
หุยหูแมว
ว่าแมวหรืออะไร
ถ้ามีหูแมวนะคะปืนเป็นไปได้แค่2อย่างก็คือเป็นตัว Secret กับตัวที่เขาหากันเยอะๆก็คือมิมี่นะคะคือแมวดำนั่นเองอะทุกคน
อุ้ยอาจจะเป็นแมวดำหรือเปล่า
บ้า ตัวที่ออก
หูแมวจริง เฮ้ยป้า หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของซีวีแล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงของซูเปอร์ซูเปอร์เช่นเคยฮูเร่ จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะพี่ปางอ่ะได้ไปเปิดในแบบว่าตู้สุ่มมาเขาชื่อน้อง Nommi แล้วเอาไปแต่งแบบไปแต่งขนตาไปแต่งอะไรมันปังมากดู
ทุกคนดูนี่
อันนี้คือพี่ปางทำเองนะคะเอาไปติดขนตาเอาไปทำฟุ้งฟิ้งแล้วก็เอาไปติดพวก glitter อะไรมาแล้วพี่ปางติดใจมากพี่ปางมีความสุขกับการติดขนตาให้ blindbox
ตานี่คือขนตาแท้ด้วยนะขยับได้ด้วยเห็นปะ
มากๆเลยค่ะ โอ้แกมาว่าตาน้องขยับได้คือน้องแบ๊วสุดๆเลยนะคะทุกคนวันนี้หลังจากที่ปางได้ไปซื้อมา2บล็อกก่อนหน้านั้นนี่ก็คือ
สองกล่องสองกล่อง
สองกล่องเนี่ยแล้วพี่ปางก็ได้แล้วพี่ปางก็ไป custom ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วพี่ปาง ก็ไปเปิดมาอีก แต่เปิดเนี่ยอันเนี้ยเปิดใน TikTok เดี๋ยวไปดูว่าพี่ปางเปิดได้อะไรแต่ไม่บอกไม่ spoil แล้วมันยังไม่จุใจ
เอา ไม่แน่นะบล็อกนี้อาจจะซ้ำกับใน TikTok ก็ได้
บ้า ไม่จุใจไงก็เลยขอญาตไปยกมาอีก1บล็อกค่ะ มา มันอดใจไม่ไหวมันต้องฉีกกับแกจะบอกว่าน้องนะคะเป็นตัวสัตว์นะ ซึ่งมี character ที่น่ารักมากๆสีของเขาเนี่ย
มีแกะด้วย
คือพี่ปางได้ชื่อว่าสุมนีฟาร์มแกะนะคะทุกคน
ต้องมีแกะนะ
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมถึงพี่ปางดีชื่อสุมนีฟาร์มแกะเพราะพี่ปางได้แกะเยอะมาก
นี่ทุกคนจะให้ดูนะคะ
เปา
ตัวน้องเนี่ยจะมีทั้งจะมีแกะ มีหมี แล้วก็มีหมูนะคะสีชมพูดำหูดำด้วยแล้วก็มีหมีสีฟ้าหมีนี่มีสองตัวนะมีสีน้ำตาลกับสีฟ้าแล้วก็มีกระต่ายสีม่วงแล้วก็แมวสีดำและ secret นั่นเองครับผม
เขาบอกว่า secret เนี่ยเป็นรูปแมวสามสี ใครที่ได้ secret ไปก็คงโชคดีน่าดูเลยเนาะ
ก็อาจจะอยู่ในบล็อกนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
จริง มาค่ะตัวที่บางมีแล้วนะคะตอนนี้จะเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็เป็นแมวดำนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องแบบเล็กๆก่อนไหมคืออันนี้มันต้องมีซ้ำที่เรามีอยู่แล้วแต่เราจะไป custom ไงเราจะไปติดขนตาฉะนั้นเราไม่ซีเรียสเลยเพราะเราติดปุ๊บ
ใครก่อนใครก่อน
แกก่อนนะ
อ่ะ
โอ้
เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าชอบเปิดกล่องแรกได้ secret มาครับผม
แล้วตัวที่ออกนะคะพี่แจงเขาเปิดได้เป็นอ่ะ
หนึ่งสองสาม
น่ารักมาก
หมูเมื่อกี้แกบอกแค่อยากได้หมู
ใช่คือน้องหมูเนี่ยน่ารักมากเพราะเขามีหูที่แบบเป็นสองสีกันทุกคนอ๋อ่
นี
ในความ character ของน้อง Nommi นะคะเขาจะมีการเปลี่ยนตาได้ทั้งหมด3ตาต่อ character นะทุกคนตัวนี้มีชื่อว่าจูจูนะคะจูจูในภาษาจีนเนี่ยก็แปลว่าหมูนั่นเองค่ะเสี่ยวจูจู
อึ๊บเปลี่ยนตาก่อนอุ้ยอันนี้ตาแบบตาปกตินะคะตาดำตาแบวอันนี้ก็แอบแบวอยู่นะ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะเปลี่ยนตาได้เลย
ตัวแรกไปนะคะก็น่ารักขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวที่2กันเลยดีกว่านี่มาอยู่ข้างๆนี้เลยคิดสภาพนะฉันจะเอาไป custom มาแก
ลืมบอกนะว่าน้องเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเรามีพวงกุญแจให้
เขาจะมีพวงกุญแจมาให้ด้วยนะในกล่องแบบนี้
คือน้องจะยังไม่น่ารักเท่ากับตัวที่ปังมีตอนนี้นะคะเพราะว่าพี่ปังเนี่ยเอาไปติดขนตาแล้วเราแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่ติดให้
รับรองนะ มันใช้เวลาทั้งวันแน่
จริง
ตัวนี้ก็คือแบบ หายไปเลยเป็นวันนะไอ้ปางอะ
ชอบติดขนตามากมันสนุกมากๆแก มันสนุกมากๆในการแบบเปิด blindbox คือเพิ่งรู้ว่าความหมายของการเปิด blindbox ก็ออกมาก็คือการเอามา custom อ่ะมันสนุกจริงๆอ่ะ
จริงๆหลายคนเขาเอามา custom กันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็แบบบางคนก็สร้างรายได้ได้ด้วยแถมน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ใช่ แต่ฉันที่ทำอะไรไหมทำให้เพื่อน
เออแต่ฉันจะเอามาให้แกติดบ้าง
โอ้ นี่ตัวที่สองนะคะตัวที่ออกได้แก่ ชัมตระดำจำชำจำจำแป๊วฮะ
แก
และนะปะ และพี่ปางก็เปิดได้แกะนั่นเองค่ะ
เย้ ไม่จริงๆแล้วแกะตัวนี้เราไม่ต้องลุ้นเพราะว่ายังไงเราก็ได้อยู่แล้ว
ใช่น้องน่ารักนะคะน้องเป็นแกะใน Nommi นั่นเองค่ะตรงแก้มของน้องจะเป็นลายแกะด้วยนะทุกคน
นี่เห็นไหมว่าตาเปลี่ยนได้นะคะ3แบบเลยแล้วก็จะแตกต่างกับตัวอื่นนะเพราะว่าตาที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนั่นเองค่ะ
ใช่ มันจะเป็น character ของเขาสมมติ character ของเขาเป็นสีชมพูเนี่ยตาก็จะมีดวงหนึ่งที่เป็นสีชมพูด้วย
เอาจริงฉันว่าน่ารักนะเนี่ยละมุนตุ้นเวอร์
น่ารัก ฉันก็เริ่มจะคิดออกแล้วว่าฉันจะทำอะไรกับน้องดีฉันอาจจะเล็มผมให้น้องนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม
เล็มพุงตัดขนตาเล็มเท้าเนี่ยเท้า
อุ้ยแล้วดูมือเขาดิมือเขาเป็นลายหัวใจอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โดน Secret ไม่ อะไรอะ
เฮ้ย
แมวอะ มีหูแมวอะ
มีหู
แมว
กำลังเหมือนมันจะแหลม
อุ้ยแมว
มันบอกเฮ้ย
อุ้ยหูแมว
ว่าแมวหรืออะไร
ถ้ามีหูแมวนะคะเป็นไปได้แค่2อย่างก็คือเป็นตัว Secret กับตัวที่เขาหากันเยอะๆก็คือมิมี่นะคะคือแมวดำนั่นเองอะทุกคน
อุ้ยอาจจะเป็นแมวดำหรือเปล่า
บ้า ตัวที่ออก
หูแมวจริงเฮ้ยป้า หนึ่งสอง แมวดำอย่ไม่ใช่ secret ตัวนี้ปางมีแล้วนะคะ
แมวดำ ลุ้นมาก
แต่ว่าน้องน่ารักและเป็นตัวที่ปางบอกว่าอยากได้มากที่สุดเป็นไงฉันคำเจอหูปุ๊บรู้เลยเป็นแมว
ใช่ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ในตลาดเนี่ยต้องการตัว เพราะว่าน้องน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่พี่ปาง custom ไปแล้วนะคะ ตัวหนึ่ง ซึ่งพี่ปางห่วงมาก
เนี่ยได้อีกตัวนึงแหละ
เดี๋ยวจะได้ไปทำฝาแฝดนะคะทุกคน น่ารัก มานอนนี่ลูกนอนนี่ น้องมีกลิ่นไหม น้องไม่มีกลิ่นนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งกล่อง อุ๊ย
อุ๊ย
ค่ะ
ขาดขนาดนี้ secret ออกปะเนี่ย
แบบนี้ secret แน่นอน
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่คลำด้วยนะครับผมและตอนนี้พี่ปังก็ฉีกออกมาแล้วและตัวที่เราได้นั้นก็คือ 1 2 3เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องกระต่ายสีม่ว
ตัวนี้นี่เหมือนมีคนมีนะ
งทำตาดีๆ แจงได้ตัวนี้ค่ะแจงได้ตัวนี้แล้วแล้วน้องน่ารักมากนะคะเป็นสีม่วงที่ถูกต้องเป็นพาสเทลที่ดีเวอร์
ใช
แล้วก็ตาของน้องนะคะจะแอบมีเป็นลายกระต่ายสีชมพูมีตาดำแล้วก็ตาสีม่วงตาสีม่วงสวยมาก
่ น่ารักอะทุกคนพี่ปางชอบมาก โอ้ยซีรีส์นี้คือแบบไม่ผิดหวังแล้วเขากำลังจะมีซีซั่น2ด้วยนะซีรีส์ 2ซีรีส์2จะเป็นเกี่ยวกับผลไม้
มีซีรีส์2เหรอ อุ้ย
โอ้ยอยากได้อยากได้ถ้าใครอยากดูกดไลค์ก่อน
ต้องมีแล้วปะ
กดไลค์คลิปนี้ให้ปางก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ปางจะซื้อมาเปิดให้ดู
ครับผม
คลิปหน้ามาอีก2กล่อง
ตาแจงก่อนละกันให้ปางปิดท้ายไปนะคะกับ
เอาเลย
secret สวยๆ
ยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีตัวที่เราจะได้ secret ป่ะอ๋อ <laughs> จะเป็นสีน้ำตาลหรือเป็นสีฟ้ากันล่ะ
เอามา 1 2 3นี่
ว้าย คือเหมือนน้องที่พี่ปางมีเลยนะคะแต่จะให้ดูใกล้ๆว่ามันไม่เหมือนกันยังไงอะดูนะคะว่าหมีของพี่ปางเนี่ยที่มีขนตาสวยงามเนี่ยเขาจะมีการเล็มขนที่ดูละเอียดและเนียนกว่าส่วนน้องนะคะจะเป็นความฟูเหมือนหมีป่าตอนนี้คือแบบหมีอยู่ในป่าเพิ่งออกมาจากป่ามาให้คนเลี้ยงเลยนะทุกคน
นี่มีชุดให้มันด้วยนะเนี่ยทำเองวะเนี่ย
ใช่ค่ะทำเองหมดเลยชุดทำเองขนตาทำเองหมดทุกอย่างนี่
เกินไปอ่ะ
สวยปะรถปะ
เลิศ
ตัวสุดท้ายนะคะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็น secret หรือเปล่านะทุกคนถ้าเป็น secret เดี๋ยวจะกรี๊ด ถ้าไม่ใช่ secret ก็จะกรี๊ดเหมือนกันเพราะว่าอีกตัวหนึ่งฉันอยากได้มาก
อีกตัวนึงคืออะไรคะ
อีกตัวหนึ่งคือหมี
หมีน้ำตาล
เขาบอกว่าหมีสีน้ำตาลน่ารักไม่ต้องบอกอ่ะฉันนี่แหละเป็นคนบอก
โอ้
น่ารักมากเว้ย และตัวที่ออก
Secret Secret Secret
โอ้ my god โอ้ my god 1 2 3ว้ายน่ารักมาก โอ้โหอันเนี้ยน่ารัก ถ้าให้ไล่ระดับความชอบนะฉันชอบสีดำใช่ปะ
อ่ะ
แล้วฉันก็ชอบสีน้ำตาลแล้วฉันก็ชอบหมดอะจริงๆอะฉันไม่มีตัวไหนชอบมากชอบน้อยแต่เนี้ยน่ารัก
แต่หมีน้ำตาลอ่ะมันเป็นความละมุนที่แบบว่าดูดีมากๆแล้วก็น่ารักมากๆคือตาของน้องอาจจะออกเป็นสีครีมๆนะคะบางลูกตาอุ้ยน่ารักอ่ะ
คอฟฟี่ปะ อ๋อ
นี่เห็นไหมหน้าตาของน้องละมุนขนาดไหนขนเขินอะไรดูดีไปหมดเลยนะคะแล้วก็ตาสีน้ำตาลด้วยเป็นครีมอ่อนๆนะคะเราสำหรับสีตาของเขาน่ารักมาก
ใช่แล้วดูนุ่มอ่ะ อืม โอ้ยฉันอดใจไม่ไหวที่จะเอาไปติดขนตาแล้วแก
ป่ะจะรอไปติดขนตากัน
เอาเป็นว่านะคะน้องๆอยากจะให้พี่ปางเนี่ยเอาตัวไหนไปติดขนตาก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าพี่ปางติดทุกตัวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยากดูก็คอมเมนต์มาได้นะว่าอยากดูพี่ปางติดขนตาให้น้องนะคะ
ใช่สีไหนลองจิ้มมาได้เลยนะคะคุณลูกค้า
พี่ปางเรียกว่าคุณลูกค้านะคะอันนี้เอาล่ะค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการเปิดคุณลูกค้าของพี่ปางในวันนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของSoomnyViviiและ
จุ๊บเจง
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อุ้ยน่ารักทุกตัวเลย
เอาตัวนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักทุกตัว